ผมจะมาสอนวิธีการฆ่าเบื้องต้นของตัว Omen ก่อนนะครับ คือการตีเก็บ stack ให้ครบสี่ทีนะครับผมจากนั้นไปล็อกเขาและทีที่ห้าเนี่ยค่อยไปตีกับเขาก็ได้นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้ passive ได้เต็มที่ในตอนที่วงยังอยู่ครับ หากเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยแล้วเราไปล็อกเลยเนี่ยเราจะต้องเสียเวลาไปเก็บ passive ในระหว่างที่ล็อกซึ่งมันจะรีด damage ออกมาได้ไม่เยอะเท่ากับแบบนี้นะครับผม เอามาดูกันอีกสักช็อตนะครับผมอ่ะดูนะหนึ่งสองสามเนี่ยผมพยายามตีเลี้ยงเอาไว้นะครับ พอสี่ปุ๊บรอเขาเข้ามานะครับอ่ะเขาเข้ามาแล้วปุ๊บล็อกนะครับผมถ้าเราล็อกถึงนี่ฟาดฟาดฟาดเนี่ยครับเต็ม passive ครับผมพอดี passive หมดเขาตายพอดีเห็นปะถ้าเป็นตัวบางๆ จริงๆแล้วเกือบได้สองด้วยนะครับแต่ที่ไม่ได้เพราะคิวเลนเขาตังนำผมมากเกินไปครับตังห่างกันถึงพันห้านะครับผมของต่างนั่นแหละว่าง่ายๆสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้จะมาเล่น Omen ในตำแหน่งของ offlane ให้ดูครับที่ต้องเริ่มต้นกันตรงนี้เพราะว่าตอนแรก อืมผมอัดแล้วโปรแกรมอัดแม่งหลุดระบายกับเอเวเรสเนี่ยแหละเอาลงไหมเนี่ยไม่น่าลงชิบหายแล้วครับ หนีอลิส <laughs> น้องเตี้ยเร็ว เขาเรียกพวกว่ะเก็บเลือดดิให้ เอาเก็บดิ เอาโอเค เขาเกรงใจเราเหรอวะ บางทีก็อยากบางทีก็อยากให้เห็นเขาเลือดลด mana ลดผมไม่มี mana เลือดก็ลดนิดเดียว ได้แล้วเนี่ย นิดนึงอุ้ยไม่ได้ละ โอ้ยมันก็ไม่ได้อยู่ดี <laughs> ตันโดนก็เถอะเมื่อกี้ผมตามไปมันก็ไม่ได้อยู่ดี เฮ้ย ไปเคลียร์กลางก่อนครับไม่เอานะไม่เอานะเพราะว่ายังไงเขาก็บินข้ามกำแพงได้อยู่ดีผมเคลียร์กลางก่อนดีกว่าล็อกไม่มีด้วย เสียเวลาครับรีบไปเคลียร์กลางให้เพื่อนก่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอา เฮ้ย เฮ้ยว่าไงดาซี่จะมาดาซี่สั่งแท็กเดินมาให้ถึงก่อนเถอะถ้าผมจับตอนนี้มันมาไม่ทันแน่นอนเผลอๆผมจะจับโดนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยจับให้เพื่อนคิว ไปครับผมเอา <laughs> โอเค เขาเสีย flick ป่าวะเมื่อกี้หรือเขา skill สองเฉยๆเฮ้ยแต่ไปไกลมากไม่รู้ไม่รู้ว่า flick หรือ skill สองอย่างเดียวนะครับป้อมบนแตกชิบหายละลืมโทษทีเพื่อน ล็อกสี่สิบวิเพื่อน โอเคเดี๋ยวขอบอกก่อนนะครับก็คือไอ้กรงเล็บเนี่ยอ่าบางคนอาจจะไม่ออกก็ได้นะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นเกาะสะท้อนอ่าเกาะสะท้อนแทนนะครับถ้าอยากจะได้ความถึกเพิ่มขึ้น แต่อ่าแนะนำเกาะสะท้อนนะถ้าจะถ้าจะเปลี่ยนหรือไม่ถ้าจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นที่มี damage ก็มูลานะครับ ไม่แนะนำดาบสายฟ้านะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าจะออกดาบสายฟ้าเอาทารอนออกดีกว่านะครับออกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งพอเนาะอันนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยนะครับผมเล่นไปเลย และไอ้ที่คิวสองนี่ก็ไม่ได้ดูนะครับตอนนี้เกมเสียเปรียบด้วยว่าคิวมายังไงเพราะว่าโปรแกรมอัดหลุดอย่างที่บอก เลยต้องมาเปิดที่เลเวลหกไม่เป็นไรผมว่าน่าจะได้อยู่ หน้าที่ของเราใน teamfight ก็คือล็อกตัวสำคัญให้เขาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสลิมสลิมสลิมมาแล้วจ้ะมาแล้วมี flicker อยู่ flick ไปล็อกลาก่อน ตายอีกดีหนึ่งตัวเบลดัมด้วย อีกหนึ่งตัวสวยงามเพื่อนเอ๋ยประมาณนี้ครับอันนี้คือหน้าที่เราใน teamfight ส่วนถ้าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเป็น solo queue เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำคลิปไว้ข้างหน้าแล้วกันว่าหลักการ solo queue ทำประมาณไหนนะครับ เพื่ออ่าจะได้เอาไปใช้กันในเลนนะเวลาค่าตัวบางค่าได้เลยเดี๋ยวผมทำไว้ให้ข้างหน้านะ ข้างหน้าคลิปเปิดมาทุกคนก็น่าจะเห็นเลยแหละที่ไม่ใช่ intro อ่ะเออประมาณนั้นที่ไม่ใช่ intro กับอะไร ตีไป ตัว Omen นี่ถ้าสมมติเกมมันเท่าๆกันอ่ะของมันเท่าๆทีมตรงข้ามอ่ะมันเก่งมากนะครับเพียงแต่ว่า ในกรณีเนี้ยอย่างอย่างเนี่ยอย่างตาเนี้ยของมันไม่เท่าไงมันเลยแบบ น่าจะ ลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าของเท่าผมบอกว่ามันเก่งมากตัวนี้ โดนสวยชิบหายละ โทษที มันมีพวกลาก่อนชีวิตนี้เอื้อพลาดเอง ดูทรงแล้วน่าจะยับใช้ได้เลยไฮยาเตะผมตายไปสี่ตัวฟรีๆแล้วเนี่ย ไม่น่าไหวนะครับตานี้ มันเสียเจ็บเกินไปมันมันจะพอมีโอกาสให้พลิกอยู่ถ้าทีมเราทำจังหวะสวยได้แต่ไม่รู้เขาจะทำกันได้หรือเปล่าไงผมคนเดียวทำแล้วตัวผมมันไม่ใช่ตัวทำจังหวะด้วยไงไม่มีไม่ได้มี skill เป็นหมู่แบบไอ้แบบพวกแบบไฮยาเตะอะไรงั้นอะเพื่อไฮยาเตะเปิด ulti ตายหมด ตาย มาดิมาดิมีทารอนละโอเคออกทารอนมาฟาดมันเลยลาก่อนบ๊ายบายยังไงไม่รอดหรอกเลือดแค่นี้ เนี่ยของมันนำเวเลสมันถึกมากเออ เอ้ยเออหัวมงดินแบบสวยทันอยู่อย่าเพิ่งปล่อย skill หนึ่งมาอีกรอบหนึ่งนะโอเคทันอยู่สวยงามเดี๋ยวเบลดับ <laughs> flick ออกเลยแล้วกัน <laughs> กลัวมันงัด <laughs> เผื่อไว้ก่อน กันไว้ดีกว่าแก้แล้วทีมผมตายหมดแล้วเฮ้ยอะไรอะพวกนาย ในรีบตายกันไปไหน ในรีบตายกันไปไหน ที่ตายสิบแปดตัวนี่มาจาก ไฮยาเตะเนี่ยประมาณห้าตัวผมเดาเลยถึงผมไม่ได้เปิดไปดูตอนนี้แต่ขอกันป้อมก่อน ชึบชึบ เฮ้ยโอเคมีคนบังให้เพื่ออะไรวะ <laughs> ผมโดนเองก็ไม่เจ็บอะ จริงๆเมื่อกี้น่าจะโดนเอง ไปเกียร์คลิปบนก่อนนะครับไม่รู้จะไหวไหมนะทุกคนแต่ไม่ไหวไม่เป็นไรผมคิดว่าถ้าทุกคนได้สาระก็น่าจะไอ้นี่อยู่ ก็ก็ลงอยู่ดีแหละผมไม่ได้สนเรื่องแพ้ชนะอย่างที่บอก ให้ดูในมุมมองของคนที่แพ้บ้างบางครั้งเนี่ยการแพ้ไม่ใช่ว่าแปลว่าไม่เก่งเสมอไปนะครับไม่เกี่ยว เฮ้ย มันต้องเคลียร์กลางว่ะไม่งั้นป้อมก็แตกอ่ะผมไปช่วยมันไม่ได้ต้องเคลียร์กลางก่อนนะช็อตนี้ แล้วพอไม่ช่วยเขาตายก่อน เฮ้ยยังไงอลิสมา วาง ulti เพื่อนวาง ulti วาง ulti อุ้ยไม่วางวางไม่โดนแต่ stun โดนได้อยู่สวยงามได้หนึ่งตัวออกเลยครับออกเลยครับออกเลยครับสวยงามมากอลิสขอบคุณ เขาไม่ได้วาง ulti เขาวาง stun มาได้อยู่ได้อยู่ ได้มาอีกหนึ่งตัวครับค่อยๆเล่นค่อยๆไปแปดต่อยี่สิบนึกว่าอบตหนองจอกเตะกับแมนยูเหอสกอร์งี้ ไหวอยู่มั้งหรือเปล่าวะ ผมต้องทำตัวเองให้ของนำๆเพื่อจะได้แบกทีมได้แต่ก็ไม่รู้จะแบกไหวหรือเปล่าคือตัวคือถ้าเป็นดาซี่อะผมมั่นใจมากกว่านี้นะในการแบกดาซี่กับฟลอเรนติโนสองตัวเนี้ยเพราะ skill มันค่อนข้างเป็นหมูไอโอเมนนี่มันเหมือนหนึ่งหนึ่งมากกว่า teamfight อะและยิ่งเกมเสียเปรียบอยู่มันจะเอาอะไรไป fight วะ <laughs> ประมาณเนี้ย เฮ้ย มาแล้วเพื่อน เกี่ยวได้ ฟาดให้ตายสวยหนึ่ง ฟาดให้ตาย สวยสองต่อสามดิต่อสามเพื่อนสวย ล็อกแล้วเออยังไงไม่รอดฟาดให้ตายเออได้มาอีกหนึ่งตัวหูเป็นเจ็ด kill ของผมไปแล้วดันเลยครับผมจังหวะนี้ยาว ยาวยาวยาวดัน ต้องดันแล้วเพื่อนต้องดันแล้วเพื่อน เฮ้ยหรือว่าจะไหววะยังมีเกมพลิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้าเล่นได้อย่างนี้นะ เดี๋ยวเอา มาดิมาดิครับมาดิครับตีสวย stun โดนวิ่งไปดักหน้าเลยถ้ามันบินก็ไม่รอดนี่ไงสวยงาม shutdown ทูเลนไปอีกดอกหนึ่งโอ้โหสุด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 โอเมนตัวนี้ตอนนี้มาละ ไปตีป้อม ชึบชึบ เวลาตีกรงเล็บติดห้าแล้วก็บวกกับมี passive ในความเร็วสองร้อยนะครับสลิมสลิมรอล็อกรอล็อกผมรอมาแล้วอืมโดนหลอกเราไม่ได้จะ นี่ไงสวยงามโดนหลอก flick ออกมาด้วยนะประมาณนี้ได้ kill ฟรีกลับไปครับผม ซัดไปเก้าแล้วครับผมจังหวะนี้น่าจะไหวแล้วหรือไม่ไหววะ แต่ถ้าเขาพลาดบ่อยๆแบบนี้น่าจะได้อยู่แต่ผมไม่รู้ว่าทีมผมจะพลาดบ้างหรือโอ้ฮายาเตะตายหกแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลยชิบหาย ทีมผมบัตเตอร์ไฟด้วยหก สองตัวแบกทีมเรา ข้างล่างมีเรื่องจ้ะ ได้ไหมเพื่อน ผมต้องรอล็อกตัวบางอ่ะเฮ้ย ไล่ตีได้อยู่ รอตัวบางๆมาครับตอนนี้ยังไม่ล็อกเท่าไหร่ ตีไปได้อยู่ได้อยู่เพื่อนมาเลยมาเลย โอ้ยเดี๋ยว ต้องหนีละชิบหายตายฟรีปะเนี่ยเฮ้ยได้อยู่เพื่อนบัตเตอร์ไฟไหลไหลไปแล้วครับโอ้สวย เฮ้ยไม่ <laughs> อย่าทำหนู ก็ยังไงก็ตายวะเมื่อกี้ไม่รอดหรอก ไว้หรือเปล่าทุกคนของผมจะเต็มแล้วผมขาดก่อเกิดช่องเดียวก็เต็มแล้วครับ รีบเก็บอยู่ เนี่ยคือถ้าเกมเสียเปรียบเราต้องทำไงให้ได้ให้เรารวยอะวิธีการนะครับผมคือการ shutdown ทีมตรงข้ามนะครับเพราะการ shutdown เนี่ยจะได้ตังค์เยอะนะครับถ้าเขา kill สามตัวโดยไม่ตายเราจะได้มาสามร้อยกว่าๆนะครับถ้าเขา kill เจ็ดตัวโดยไม่ตายเราจะได้มาแปดร้อยนะครับหากเราเป็นคนฆ่าแปดร้อยถึงเจ็ดร้อยนะครับ เนี่ยแหละคือวิธีการทำให้เงินตังค์พยายามดัก shutdown เออดัก shutdown เขาให้ได้ เมื่อกี้จะหาว หน้าที่ของผมตอนนี้คือเก็บสลิมกับทูเลนเนี่ยสองตัวเนี้ยได้อยู่ตัวอื่นไม่ค่อยใจนี่เท่าไหร่มาแล้วเพื่อนอ้อมหลังสลิมมาแล้ว เอามันตายแล้วเหรอโอเคเร็วจังเลย แล้วมันคุ้มไหมเนี่ยสลิมแรกบัตเตอร์ไฟก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะ เหมือนเหมือนขึงๆกันเนี่ยสองตัวเนี้ยอย่าเพิ่งไปเพื่อนกันคลิปก่อนคลิปเข้าบ้านแล้ว โอ้ยไหวไหมพยายามอยู่ครับ เราแก้เกมด้วยตัวคนเดียวไม่ได้เราต้องพึ่งความสวยงามอย่าสิให้ให้ให้ยาเตะให้ยาเตะผมตายเจ็ดแล้วเหรอวะบัตเตอร์ไฟตายแปดแล้วเหรอไม่ ไม่ตัวปลาของเราคือจริงๆตายเยอะตายน้อยมันไม่เกี่ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวล็อก ชึบสวยลาก่อนบ๊ายบาย ฟับคิวที่สิบของผมมาแล้วคือจริงๆตายเยอะตายน้อยมันไม่เกี่ยวนะครับคือถ้าเขาตายเยอะแล้วเขาตังรวยเนี่ยตังเป็นหมื่นแบบผมเนี่ยอันนั้นมันก็เออไม่ไม่ไม่ได้อะไรนะไม่ไม่ได้อะไรมีผลอะไรกับการตายแต่การตายมีผลตรงที่ว่า มันทำให้เราบวกไม่ได้บางจังหวะที่เขาตายฟรีอะไรเงี้ยอืมแต่ถ้าเขาไม่ตายฟรีตายเยอะไม่ว่ากันนะครับขอแค่ไม่ตายฟรีก็พอ แต่ให้ยายเตะนี่มัน มาแล้วเพื่อน ไม่ได้วะ มันมีเบลดัมกันโอ้โหเกือบจะโดนล็อกด้วย ได้ไหม ไม่ได้อ่ะเอาแล้วทีมผม ไฮยาเตะตายแล้ว อาริตัวต่อไปโอเคตายสองผมกลับเลย ยังไงเอาบัตเตอร์ไฟเข้าไปทำไมชิบหายไม่อยู่กันเอาเรียบร้อยตายตาซี่ตาย อ่ะอ่ะจบดีอย่างนี้เขาไม่ตายสักตัวเมื่อกี้ผมหามุมเข้าไม่ได้จริงๆมันมีเบลดัมกันอยู่ไม่มีใครมาช่วยผมเลย แพ้ละ <laughs> สลิม โดนเปลี่ยนทิศจากเวเลสยัง ว่ายังไงก็แพ้ <laughs> ก็ต่อยเมื่อกี้ผมล็อกสลิมได้มันก็แพ้อยู่ดี <laughs> ค่าเท่ากันโอเคไม่เป็นไรนะครับผมประมาณนี้นะครับในการเล่นเนาะใน teamfight ก็ล็อกตัวสำคัญได้หรือว่าถ้าเขามาตัวเดียวจะเป็นตัวอะไรก็ล็อกไปเลยนะครับในกรณีที่ทีมเขาไม่มีคนมาซ้อนแบบจากเราดู map แล้วเนาะถ้าเป็น solo queue เดี๋ยวผมทำไว้ให้ข้างหน้าคลิปว่าทำยังไงนะครับการ solo queue ในเลนเพราะผมทำไปแล้วแต่ว่าคลิปนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูเลยผมหาตัวอย่างมาให้ดูได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูการทำ damage ของเราไปหน่อยนะครับผมผมอ่า เอ็ม วี พี โอ้เกือบจะเยอะกว่าสลิมทีมข้ามแล้วทำ damage ไปทั้งหมดอ่าหก หกหมื่นนะครับรับ damage ไปห้าหมื่นนะครับโอเคได้อยู่ไปละบ๊ายบายครับ